สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำท่าบริหารนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มมีอาการเข่าเสื่อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่ใช้งานเข่าหนักนะคะ มีการกระทบกระแทกนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเหมาะกับผู้ที่ตอนนี้ปวดไม่มากแล้วอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้ลดอาการปวดเข่าร่วมกับป้องกันการเข่าเสื่อมที่มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครยังแบบปวดมากอยู่นะคะ หมอก็ยังไม่แนะนำให้ทำนะคะ ยิ่งถ้าปวดบวมร้อนมากนะคะ ควรที่จะพักก่อนนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์นะคะ ท่าบริหารที่หมอแนะนำเนี่ยก็มีทั้งท่านอนแล้วก็ท่านั่งนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฝึกนะคะ ก็อาจจะเริ่มจากท่าง่ายๆท่านอนก่อนนะคะ ถ้าไหวแล้วก็เป็นท่านั่งท่ายืนนะคะ เราจะทำกันได้ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะเป็นท่าที่ง่ายที่สุดนะคะ คือเราเอาม้วนผ้าหรือว่าหมอนเตี้ยๆวางไว้ที่ใต้เข่านะคะ จากนั้นเราก็กดเข่าลงไปกับม้วนผ้าโดยที่ไม่ต้องขยับขาเลยนะคะ ให้รู้สึกเกร็งตึงที่กล้ามเนื้อด้านหน้าต้นขาหรือที่เรียกว่า quadriceps นะคะ แล้วเราก็ค้างไว้นะคะ อาจจะนับ หนึ่งถึงห้า หรือนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วเราก็หย่อนนะคะ ลองดูนะคะ กดเข่าลงไปกับม้วนผ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราอาจจะทำซ้ำนะคะ สิบถึงสามสิบ ครั้งก็ได้เมื่อเราเก่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำทั้งสองข้างค่ะ ท่าต่อมานะคะ เราจะใช้หมอนที่สูงขึ้นนะคะ ท่าเริ่มต้นเราจะให้เข่างอเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็เหยียดเข่าขึ้นให้เหยียดตรงให้รู้สึกเกร็งตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะคะ ที่ควอดริเซปนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ค้างไว้นะคะ เราอาจจะค้างนับ หนึ่งถึงห้า หรือนับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ลองดูนะคะ เหยียดเข่าขึ้นตรง ให้รู้สึกเกร็ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เมื่อเราเก่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถทำจำนวนครั้งที่มากขึ้นได้นะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำทั้งสองข้างเช่นเดียวกัน
ต่อไปเราจะออกกำลังกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้างโดยเริ่มในท่านอนตะแคงนะคะ เมื่อเรากางสะโพกขึ้นเนี่ยให้พยายามเหยียดสะโพกไปทางด้านหลัง เพื่อลดการใช้งานกล้ามเนื้องอสะโพก กล้ามเนื้อมัดนี้จะช่วยในการเดินได้ดีดูนะคะ กางสะโพกขึ้น เหยียดไปทางด้านหลังให้รู้สึกเกร็งที่สะโพกด้านข้างแล้วค้างไว้นะคะ เราสามารถทำซ้ำจำนวนครั้งมากขึ้นเมื่อเราเก่งขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นท่านั่งนะคะ เราก็จะนั่งให้สบายเท้าวางกับพื้นนะคะ จากนั้นเราก็เหยียดเข่าขึ้นตรงๆ ให้รู้สึกเกร็งที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หรือว่าควอดริเซปนั่นเอง แล้วเราก็ค้างไว้นะคะ
เช่นเดียวกับท่าอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะ เหยียดขึ้นเกร็งไว้ให้รู้สึกเกร็งด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้ ห้าถึงสิบ วินาทีเลยนะคะ ทำซ้ำจำนวนมากขึ้นเมื่อเก่งขึ้นเช่นเดียวกัน ต่อไปเราจะออกกำลังกล้ามเนื้อต้นขาด้านในนะคะ โดยอยู่ในท่านั่ง และเราเอาหมอนหรือว่าบอลยางวางไว้ระหว่างขา แล้วก็หนีบหมอนโดยใช้ต้นขาสองข้างหนีบเข้าหากันนะคะ ให้เรารู้สึกเกร็งที่ต้นขาด้านใน ลองดูนะคะ หนีบนะคะ แล้วก็นับค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่านานกว่านั้นนะคะ แล้วก็ทำซ้ำได้นะคะ ต่อไปท่าสุดท้ายเราจะทำในท่ายืนนะคะ โดยเราจะต้องมีเก้าอี้ที่มั่นคงอยู่ด้านหน้าเพื่อช่วยพยุงนะคะ เราจะยืนขาเดียว เหยียดขาด้านหนึ่งไปทางด้านหน้า แล้วย่อขาข้างที่ต้องการออกกำลังลง พยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ แล้วเราก็เกร็งค้างไว้นะคะ เราอาจจะนับ หนึ่งถึงห้า หรือ หนึ่งถึงสิบ ตอนที่เกร็งค้างนะคะ ลองดูนะคะ เหยียดไปทางด้านหน้า ย่อเข่าลง แล้วก็เกร็งค้างไว้ พยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ เราสามารถทำจำนวนครั้งมากขึ้นได้เมื่อเราเก่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าบริหารเข่าเสื่อมที่เราสามารถทำได้เองที่บ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยากย้ำอีกทีนะคะ ถ้าปวดมากบวมมากนะคะ ให้พักก่อนอย่าเพิ่งทำท่าบริหารควรไปพบแพทย์หรือว่าประคบเย็นนะคะ และการออกกำลังกายสำหรับเข่าเสื่อมอีกอย่างที่หมอแนะนำนะคะ ก็คือการออกกำลังกายในน้ำนะคะ เพราะว่าไม่มีการกระแทกเลย ไม่ใช่การว่ายน้ำนะคะ เป็นการออกกำลังกายในน้ำหรือไฮโดรเทอราปีนะคะ ซึ่งอันนี้จะต้องไปทำที่โรงพยาบาลนะคะ ภายใต้การดูแลของแพทย์และนักกายภาพก่อนในช่วงแรกนะคะ ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ หมอก็จะพยายามทำคลิปดีๆนะคะ ให้เราดูแลตัวเองได้ที่บ้านนะกันนะคะ ตอนนี้เราก็ติดตามหมอได้ในช่องทางต่างๆนะคะ ตามที่หมอบอกให้ในคลิปก็ใน channel นี้นะคะ แล้วก็มีหนังสือนะคะที่สามารถหาข้อมูลดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้นะคะ ถ้ามีอะไรไม่ไหวก็ต้องปรึกษาแพทย์และนักกายภาพบำบัดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ